อันดับที่ 6 ซากปรักหักพังใต้ทะเลโยนากุนิ โยนากุนิ Monument นอกชายฝั่งเกาะโยนากุนิ จังหวัดโอกินาวา มีโครงสร้างหินขนาดใหญ่ใต้ทะเล ที่มีลักษณะคล้ายขั้นบันได แท่นบูชา หรือพีระมิด นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า เป็นซากเมืองโบราณที่จมอยู่ใต้ทะเลเมื่อหลายพันปีก่อน ในขณะที่บางคนเชื่อว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ความลึกลับของโยนากุนิ Monument ยังคงเป็นที่ถกเถียง และชวนให้จินตนาการถึงอารยธรรมที่สาบสูญ
อันดับที่ 5 เกาะแห่งแมว Cat Islands ญี่ปุ่นมีเกาะเล็กๆ หลายแห่งที่เต็มไปด้วยแมวจำนวนมาก จนกลายเป็นสัญลักษณ์ เช่น เกาะอาโอชิมะ หรือเกาะทาชิโรชิมะ แมวเหล่านี้ใช้ชีวิตอิสระและเป็นมิตรกับผู้คน ความแปลกคือจำนวนแมวที่มากเกินกว่าจำนวนประชากรมนุษย์บนเกาะเหล่านั้นทำให้เกาะเหล่านี้กลายเป็นเหมือนอาณาจักรของแมว ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้รักแมวจากทั่วโลก
หากใครรับชมมาจนถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่อง YouTube อยู่กับใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อไป สวัสดีครับ